ห้า อันดับนักแสดงชายฮอลลีวูดที่ได้รับค่าตัวต่อเรื่องสูงที่สุดจากภาพยนตร์เพียงเรื่องเดียว ไม่นับส่วนแบ่งรายได้ มาที่อันดับที่ ห้า ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ นักแสดงเจ้าบทบาทที่ยังคงดึงดูดผู้ชมได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ได้รับค่าตัวสูงถึง สามสิบ ล้านเหรียญจาก Don't Look Up ทาง Netflix ถัดมาที่อันดับที่ สี่ วิล สมิธ ก่อนจะมีเรื่องอื้อฉาวในงานออสการ์ เขาได้กวาดค่าตัวไปถึง สี่สิบ ล้านเหรียญจากภาพยนตร์เรื่อง King Richard อันดับ สาม ตกเป็นของขวัญใจมหาชนอย่าง ดเวย์น จอห์นสัน นักแสดงกล้ามโตที่การันตีความมันในทุกเรื่องที่เขาเล่น และได้รับค่าตัวมหาศาลถึง ห้าสิบ ล้านเหรียญจากภาพยนตร์เรื่อง Red One ทาง Prime Video รองแชมป์ของเราคือ ไรอัน เรโน นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีเจ้าของบทเดดพูล ด้วยความนิยมที่พุ่งสูง ทำให้เขามีค่าตัวจากภาพยนตร์เรื่อง Spirit ทาง Apple ที วี Plus ไปถึง ห้าสิบ ล้านเหรียญ อันดับที่ หนึ่ง Daniel Craig อดีตเจมส์บอนด์ของเรา ด้วยข้อตกลงสุดพิเศษจาก Netflix ทำให้เขากวาดค่าตัวไปถึง ร้อย ล้านเหรียญสำหรับภาพยนตร์ Knives Out ภาค สอง และ สาม เป็นดีลแบบเหมาสองภาคแต่จ่ายก้อนเดียว